ดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเข้าสวนค่ะ มาเก็บมะเขือไปแกงเผ็ดนะคะ โอ้ย ทำไม ตายแล้ว ดกหลายค่ะพี่น้อง มึงเนี่ย เอา ต้นมันก็จะตายแล้ว ทำไมเป็นแบบ คืออันนี้เป็นมะเขือเล็กนะคะ เป็นมะเขือเปราะเล็กนะคะ เขาจะไม่โตกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นอย่างนี้เขาก็จะ โอ้โห พวงละหลายลูกมากเลย อ่ะ เขาก็จะแก่ทิ้งเลย ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร แต่นี่ยังอ่อนๆมากเลยนะคะ ก็ออกดอกอยู่นะคะ เราก็รอเก็บรอบต่อไปเนาะ เผื่อได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเราลองเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะไม่โตแล้วนะคะ หลังจากนั้นเขาก็เกิดดอกเกิดช่ออยู่นะคะ เราก็รอไปนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้แก่ ยังไม่แก่ เพราะฉะนั้นเราก็รอก่อนเนาะ ส่วนต้นนี้ แก่แล้วค่ะ แก่แล้ว โอ้ย มะเขือเทศ เอ้ย มะเขืออะไรเนาะนี่เนาะ พันธุ์หยังเนาะพี่น้องเอ้ย คือหน่อยคักแท้ กระจัดกระจายเลยบาดที่นี่ แก่ เล็กๆแต่แก่ค่ะ ก็เลยต้องเก็บค่ะพี่น้อง ไม่เก็บก็เสียดาย พวงหนึ่งพวงหนึ่งเยอะมากค่ะ ได้พวงเยอะ คือไม่ได้ทำความสะอาดเขานะคะ นะ เล็กๆก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เก็บไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เห็นไหม ต้นตาย ก็ยังออกหมากออกผลให้กินอยู่ เห็นไหมคะ โอ้ย ตายตาย แม่พี่น้องจ๋า นะคะพี่น้องคะ เบิ่งเนี่ย ต้นสิตายแหล่บ่ตายแหล่ก็ยังมีหมากให้กินอยู่ โอ้ยเนาะ สลัดเราก็จะเก็บเลยนะคะ เพราะว่าคงไม่โตอีกแล้วนะคะ ดูท่าก็คงจะไม่โตอีกแล้ว ต้นพริกก็รอเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้ทำความสะอาด ก็ผักบุ้งก็ได้เท่านี้นะคะ พริกส่วนหนึ่งก็ยังไม่ พริกส่วนหนึ่ง พริกก็ยังไม่แดงนะคะ แดงเป็นบางลูก เดี๋ยวเราก็จะเก็บพริกนี่หนึ่ง เนี่ย เก็บพริกไปใส่นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ละสวนฮกๆของสาวแปมจ้ะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ คือผลผลิตที่เราไปเก็บจากสวนมาค่ะ ผักสลัด โอ้ย แตงไม่ได้ดูค่ะพี่น้องคะ แตงแก่ แก่มาก แก่มาก แตงไม่ได้ดูเลยนะคะ แก่เลยนะคะ ก็คงจะมีอีกหลายลูกนะคะ ดกมาก เดี๋ยวเย็นนี้กลับมาก็จะไปเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็โหระพา ผักบุ้งนะคะ พริกนะคะ แล้วก็มะเขือค่ะ เก็บจากสวนค่ะ จะเอามาใส่แกงเผ็ดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสาวแป๋มคนโก้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ